สำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ สี่ นะคะ ที่ไม่อยากฟอกไตค่ะ และกำลังมองหาทางออก ฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ก็ย้อนไปประมาณเอ่อเกือบ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะค่ะ ที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่สี่ ทีนี้ อ่าเขาเขาเขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะ ก็คือแต่ว่าก็จะมีอาการทรงๆ ทรุดๆ ทีนี้คุณแม่ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต อ่าก็ไปพบเจล คือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ทานยาเม็ดยาก แม้กระทั่งยาน้ำเอง หรือเป็นผงเอามาละลาย ก็ยังทานยากค่ะ อ่าคุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจล แล้วก็ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไต คือคุณแม่ก็โทรมาหาแนน ตอนนั้นคือแนนทำงานที่ภูเก็ตนะคะ คือคือก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ประจำ แม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อย อยากจะลองทาน ต้องบอกก่อนว่าแนนเป็นพยาบาล แนนก็เลยบอกว่าไม่ไม่แม่ ก็คือ คือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้ว แม่ไม่ต้องอะไร มากมายอะค่ะ ก็คือให้ทานยาปัจจุบันแล้วก็ ปฏิบัติตัว เกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำแม่ไปแบบนี้ คุณแม่ก็ ไม่ <laughs> ก็ยังพยายามที่จะที่จะทานเจลค่ะค่ะ ก็คุณแม่ก็ search search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ให้คุณพ่อค่ะ ช่วยสั่งมาให้ทาน พอมาทานเจลปุ๊บ ได้ประมาณสาม สามเดือนไม่เกินสี่เดือนแน่นอน แนนก็อ่ะด้วยความที่วิทยาศาสตร์อะค่ะ ก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลย เปรียบเทียบกัน ระหว่างก่อนกินกับหลังกิน ปรากฏว่า มันขยับขึ้นมาค่ะ จากระยะที่สี่อะค่ะ ขึ้นมาเป็นระยะที่สาม แล้วครีเอตินีน บี ยู เอ็น ก็คือดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากนั้นแนนก็เปิดใจ <laughs> เริ่มเปิดใจแล้ว เขาก็ทานมาต่อต่อต่อมาแล้วแม่เนาะ ทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ห้าปีแล้ว
อ่าห้าปีเลย
ค่ะทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือน
แต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลย น้ำหนักก็ลดมาก ลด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  ก็เลยมาทานเจล ทีนี้ทำงานก็ไม่เหนื่อย แต่ก่อนนี้จะเหนื่อยง่าย จะเหนื่อยง่าย แล้วก็ต้องให้เลือดตลอด เดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้ หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่ไม่เคยให้เลือด แต่ก่อนจะให้แทบทุกปี หกเดือนสามเดือน เดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำงานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้ ปกติ
คือแข็งแรง
แข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ
มากๆ ใช่ค่ะ
แล้วก็แนะนำให้พี่ชายพี่ชายก็เป็นไต แล้วก็ยายยายอยู่บ้านอายุเก้าเก้าสิบสองปีก็ให้กินค่ะ
ก็ให้อ่า
แข็งแรงยายค่ะ
ตอนนี้คือทานกันทั้งบ้าน แข็งแรงกันทั้งบ้านนะคะ
ได้ทาน แต่ก่อนแม่เป็นคนที่ทานยายาก กินยายาก ยาโรงพยาบาลแม่ก็ไม่ชอบกิน ยาน้ำยาอะไรแม่ก็ไม่ชอบกิน พอแม่มารู้ผลิตภัณฑ์ของอูมิที่เป็นเจล ทานง่าย ทานง่ายแล้วก็พกพกไปที่ไหนก็ได้ พอทานเข้าไป ฉีก ฉีกซอง ฉีกซองแล้วก็บีบ มันจะซึมเข้าร่างกายของเรา ทำให้แม่สุขภาพแข็งแรง ไตของแม่ก็ดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น แต่ก่อนแม่ก็เคยให้เลือดประจำ เดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ให้เลือดแล้ว ขอบคุณอุมิ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลอุมิ กินง่ายพกง่าย ไปทางไหนก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ ขอบคุณอุมิมากๆ